สวัสดีครับหลังจากเราดราฟโลโก้ทั้งหมดแล้วนะครับก็มีโลโก้เป๋าตังโลโก้เราชนะโลโก้เราครึ่งคนละครึ่ง แล้วก็โลโก้ม สามสามเรารักกันนะครับเราก็จะมาทำป้ายที่จะไปติดที่ร้านค้าครับช่วงนี้ก็ร้านรับพิมพ์ป้ายก็จะมีงาน แบบนี้เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าจะมีร้านค้าที่เขาเปิดรับ สิทธิ์ทุกๆโครงการเพราะว่าสามารถจะใช้ได้ทุกๆโครงการถ้าเรามี แอปถุงเงินนี่ก็สามารถจะรับรับเงิน รับสิทธิ์ของ ลูกค้านี่ได้จากคนละครึ่งเราชนะม สามสามเรารักกัน ทุกโครงการเลยนะครับแล้วก็ธงฟ้าประชารัฐนี่ก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถจะสแกนโดยไม่ต้องใช้ มือถือได้นะครับ เราก็มาทำป้ายนะครับอันดับแรกเราก็เขียนข้อความก่อนนะครับว่า ร้านนี้ อาจจะเดี๋ยวเราเพิ่มฉากหลังนิดนึงนะครับดับเบิลคลิก มันจะพอดีกับกรอบของกระดาษ เอ สี่ นะครับแล้วเราก็สามารถจะนำไปขยายพิมพ์ใหญ่ได้แล้วแล้วแต่เรานะครับเพราะว่า มันเป็นเวกเตอร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ เริ่มใส่สีเข้าไปนะครับใส่สีอาจจะมีการไล่โทนนิดนึงนะครับ อืมไล่โทนนิดนึง เรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ เราก็นำโลโก้ทั้งหมดนะครับวางเข้าไปใน ในตัว ในในของเรานะครับ เราก็จะมาปรับปรับปรุงพวกที่ มี ไม่มีวงกลมล้อมรอบนะครับเราก็ เอาวงกลมล้อมรอบก็ได้หรือไม่ไม่เอาก็ได้แล้วแต่เรานะครับเราก็เริ่มเริ่มต้นจั่ว หัวว่า ร้านนี้ รับ ร้านนี้สามารถ ใช้สิทธิ์ ได้ ทุกโครงการนี่ให้รู้ไปเลยนะครับ ร้านนี้สามารถใช้สิทธิ์ได้ทุกโครงการแล้วก็เลือกฟอนต์ หนานิดนึง อืมอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเลือกฟอนต์ใหม่ก่อนดูไม่ค่อยเหมาะสม อืมอันนี้ดีกว่าครับ น่ารักดีนะครับแล้วก็ เราก็ อันอันด้านบนนี้ก็ใส่เป็นตัวสีขาวก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่ค่อยเด่นแล้วก็เดี๋ยวเราจะ แบ่งเป็นสัก สองบรรทัด ก็แล้วแต่เรานะครับว่าจะเอา โลโก้เด่นหรือคำพูดเด่นนะครับแล้วแต่ อันนี้ผมใช้เป็นตัวใหญ่ อันนี้เราตั้ง center นะครับร้านรีเซ็ตใช้สิทธิ์ได้ทุกโครงการนะครับ แล้วก็เรียง โลโก้ของเราเข้าไป ตัวนี้ก็อาจจะทำให้มีเงานิดนึงนะครับตรงเป็นสีดำแล้วก็ Copy ขึ้นมาหนึ่งหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็เลื่อนนิดนึง แล้วใส่เป็นสีขาว อาจจะต้องทำให้เข้มนิดนึงนะครับก็ปรับ ปรับเปลี่ยนข้างบนเป็นข้างล่างนี่ ตรงนี้ใช้สีเข้มนิดนึงนี่ ตัวหนังสือเขาก็จะเด่นขึ้นมานะครับ ทีนี้ไอ้ตัวที่เป็น สระลอยเดี๋ยวผมต้องแก้แก้พวกสระลอยก่อนนะครับ จริงๆเราใช้วิธี convert to curve แล้วดึงออกมาเลยก็ได้นะครับ convert to curve ก่อนแล้วก็ มันตัวหนังสือเยอะเขาก็จะ ungroup ก่อนเพราะว่ามันจะกรุ๊ปไว้นะครับแล้วก็ค่อยมา ดึงลงนะครับดึงตัว สระลอยทั้งหมดลง วรรณยุกต์ลอยไม่ใช่ละ อืมอ่าแล้วเราค่อยๆบวกขึ้นมาแล้วก็เลื่อนนิดนึง อืม แต่ตัวนี้ลืม อืม แล้วก็อย่างนี้นะครับเราก็สามารถจะ ใช้ เดี๋ยวผมเอาเป๋าตังไว้ข้างๆนี้ อืม คือทุกทุกตัวของ โครงการนี้ก็จะใช้สิทธิ์ เดี๋ยวส่ง บัตรไว้ข้างๆนี้ให้รู้ว่ารับใช้ได้นะครับ แล้วก็ขยายใหญ่ อืมแค่นี้นะครับก็สามารถจะใช้ได้ตัวนี้ก็อาจจะปรับเอียงนิดนึงหรือว่าให้มันเล็กลงนิดนึงก็ได้นะ แค่นี้เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถจะพิมพ์แล้วก็ นำไปติดที่ร้านค้าได้นะครับแล้วก็ ลองทำกันดูนะครับ พอเรา draft แล้วเนี่ยโลโก้มันก็จะคมชัดเราก็ไป ขยายใหญ่ๆเลยก็สามารถจะทำได้นะครับเพราะว่ามันจะไม่แตกเพราะมันเป็นเวกเตอร์นะครับเป็นเวกเตอร์นี่มันก็จะคมชัดนะครับคมชัด ส่วนที่เป็น bitmap เนี่ยมันจะแตกนะครับแต่ตัวนี้นี่มันมีรายละเอียดมากนะครับจริงๆก็สามารถ draft ได้นะครับก็คือ draft แต่มันต้องใช้เวลามากเพราะว่ามันมีรูปถ่ายอยู่ด้านหลังด้วยมันเหมือนกับลักษณะเป็น รูปถ่ายแล้วมาทำเป็น background นะครับเราก็ค่อยๆ draft ไปทีละตัวก็ได้ถ้าเราอยากจะได้ตัว ตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้เป็นแบบว่า เป็น เวกเตอร์นะครับเพื่อจะเป็นภาพขนาดใหญ่ว่าร้านค้าร้านนี้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะ draft เข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองทำดูครับ แล้วก็ค่อยค่อยมาลองว่ากันในจุดนี้นะครับ แล้วตรงนี้เราก็สามารถจะพิมพ์เอาไปใช้งานได้แล้วนะครับ ลองทำกันดูนะครับแล้วก็ติดขัดตรงไหนสงสัยสอบถามมาได้นะครับแล้วก็ผมจะ เดี๋ยวไฟล์ผมเซฟนี้ไปก่อนเป็นวิดีโอที่ เจ็ดหนึ่งแปดเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวขอดูก่อน เราก็ ตัวตัวโลโก้นะครับถ้าเพื่อนสมาชิกจะฝึก หัดนะครับก็สามารถจะเข้าไปที่ YouTube Thailand CorelDRAW User นะครับแล้วก็เข้าไปหาที่ วิดีโอที่ผมทำไว้นะครับเดี๋ยวไปที่ช่องผมก่อน แล้วก็มาดูเราก็มากดตรงที่ ตัววิดีโอนะครับในในแท็บของวิดีโอนะครับ แล้วก็ดูม.สามสามเรารักกันครับตรงนี้เป็นโลโก้นะครับแล้วก็ ตัวเราชนะก็มีสามตอนนะครับ แล้วก็ ตัวแอปเป่าตังแล้วก็ ดับคนละครึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถจะ ดูเทคนิคการดับนะครับว่าวางยังไงวางเส้นยังไงแล้วก็วาง วางสีทำสียังไงนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวผมดูก่อน ตัวนี้เป็นวิดีโอที่เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งเก้านะครับเป็นวิดีโอที่เจ็ดหนึ่งเก้า ไฟล์แล้วก็เซฟ เป็นวิดีโอที่ เจ็ดหนึ่งเก้า อืมแล้วก็เพื่อนสมาชิก ที่เป็นสมาชิกห้อง เอ เอฟ ซี นะครับก็สามารถจะดาวน์โหลดได้นะครับ ผมเข้าไปอัปโหลดเอาไว้ให้นะครับใน Facebook ห้อง เอฟ ซี นะครับ เพื่อนสมาชิกที่อยากสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกห้อง เอฟ ซี ที ซี ยู CorelDRAW ก็สามารถจะสมัครเข้ามาได้นะครับ วิธีสมัครมันก็จะมี วิธีเราสามารถกดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดดูวิธีสมัครแล้วก็ซื้อซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์หรือว่าสมัครเป็นสมาชิกช่อง หรือว่า โอนเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็สามารถจะเป็นเข้าเป็นสมาชิกได้นะครับ ไฟล์ผมก็จะ ใส่ไว้ในในแท็บไฟล์นะครับ ซึ่ง จะมีตัวเลข ชื่อไฟล์นี่ตรงกับ ตรงกับวิดีโอนะครับ ว่าอยากจะดาวน์โหลดอันไหนมาเปิดดู แล้วมาแกะดูทีละชิ้นมันจะทำให้เราฝึกฝนได้เร็วขึ้นนะครับ เจ็ดหนึ่งเก้านะครับอันนี้ผม อัปโหลดไว้ให้สมาชิก ดาวน์โหลดไปพิมพ์ได้เลยนะครับหรือจะแก้ไขเพิ่มชื่อร้านของลูกค้าเข้าไปในป้ายด้วยอะไรอย่างนี้ ก็จะทำให้ ดูเป็นทางการยิ่งขึ้นนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็อาจจะทำเป็นแค่ เรียบๆก็ได้นะครับเจ็ดหนึ่งเก้า สมาชิกก็สามารถจะกดแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ติดขัดตรงไหนปัญหาก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ เราจะฝึกฝนจากตัวโปรแกรมเนี่ย สามารถจะฝึกฝนได้ที่หน้าหรืออาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าเป็นสมาชิกห้องก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะวาดขึ้นเองได้อยู่แล้ว เป็นการฝึกฝนไปในตัวนะครับ ส่วนใครต้องการ เชิงลึกก็แกะดู เอามาแกะดู แล้วก็ ดูระดับชั้นการวางอะไรอย่างนี้ ก็สามารถจะดึงไฟล์ไปโหลดไปแกะดูได้นะครับ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ